What we do here is go back, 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 back.
ตอนนี้ผมกับเต้กำลังตกอยู่ในสภาวะคับขันครับ พอหลุดออกมาจากสถานะทาสแล้ว พวกเราไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย หลอดค่าความหิวก็เริ่มลดต่ำลงต่ำลง อาการหิวจนสลบไปก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ พวกเราจะรอดออกไปจากหุบเขานี้ได้หรือไม่ หรือว่าจะหิวตายไปเสียก่อน มาดูกันเลยดีกว่าครับ พวกเราอุตส่าห์หนีออกมาได้แบบไม่บาดเจ็บมากแล้วแท้ๆถ้าต้องมาให้หิวตายแบบโง่ๆ ใครมันจะไปยอมกันเล่า พวกเราตอนนี้ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าต้องไปที่ไหนต่อ แต่อย่างแรกที่ต้องทำก่อนเลยก็คือ หาอะไรมากินให้ได้ ใช่ไหมเต้ พอรอดออกไปได้แล้ว อยากกินอะไรก่อน
Three hours later.
ไม่ไหวไม่ไหวทำไมถึงอ่อนแอขนาดนี้กไอ้แค่หิวข้าวหน่อยเดียวแท้ๆทำมาเป็นสลบไปได้มานี่เลยเดี๋ยวฉันจะโชว์พลังของเผ่าแมลงรู้ไหมว่าค่าความหิวของฉันน่ะมันลดช้ากว่าของแกถึงครึ่งหนึ่งเชียวนะ
แล้วทำไมมันเดินช้าจังอะ
ก็ขาน่ะมันยังไม่หายดีนะสิวะถามมาได้ตอนนี้น่ะแค่หุบปากแล้วก็สัมผัสพลังของความอดทนของเผ่าแมลงไปซะ
เดี๋ยวนี้สิเต้ มีคนเดินตามพวกเรามาด้วยล่ะ
ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าที่คนพวกนี้หลุดมาได้ก็ฝีมือพวกเราทั้งนั้นนั่นแหละ
หลังจากที่ผมกับเต้เดินมาได้สักพัก ก็พบกับทาสอีกสองคนที่ชื่อว่ามูกับลีฟ พวกเขาพูดว่าจะยอมติดตามพวกเราไปด้วย จะให้บุกน้ำลุยไฟอะไรก็ยอม
นี่แกต้องการแบบนั้นอย่างนั้นเหรอมันน่ะก็ได้อยู่หรอกนะแต่อย่างแรกที่แกต้องทำน่ะก็คือแหมแหมลมพัดเย็นจริงๆเลยอ่ะสบายขามากๆเลย
เอาเฮ้ยเต้ไหนบอกจะแสดงความเก่งของเผ่าแมลงไง
ก็สองคนนี้นะเขาเสนอตัวกันมาเองพวกเราชาวแมลงถือคติกันว่าจะไม่ขัดศรัทธาของคนน่ะนะเอานะเอานะดูค่าความหิวของไอ้สองคนนี้ซะก่อนมากกว่าของพวกเราตั้งเยอะให้เขาแบกพวกเราไปนะถูกต้องแล้ว
และแล้วคู่หูนักปลดปล่อยกับลิ่วล้ออีกสองคนก็ได้เดินทางต่อไปบนเส้นทางสุดแสนจะวกวนบนภูเขาลูกนี้ ซึ่งระหว่างทาง กลุ่มทาสหลบหนีได้มาพบกับหุ่นยนต์ที่มาคนเดียว หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่าฮิว ผมกับเต้เลยตัดสินใจเดินเข้าไปคุยด้วย หลังจากที่ได้คุยกัน ก็เข้าใจว่าฮิวเขาอยากจะสู้กับมนุษย์จากชาติศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มคนที่จับผมกับเต้มาเป็นทาส เขาถามผมว่าอยากจะสู้กับเขาไหมไอ้พวกมนุษย์ แต่ผมก็บอกเขาไปว่ามนุษย์น่ะไม่ได้อยากทำลายหุ่นยนต์กันซะทุกคนนะ แล้วก็ช่างหัวไอ้พวกชาติศักดิ์สิทธิ์ด้วย พวกมันจับผมมาเป็นทาส ใช้งานเป็นหมูเป็นหมา ใครอยากไปเข้าร่วมด้วย ฮิวก็ปลื้มใจเล็กน้อยที่ได้เห็นชาวมนุษย์ อยากปกป้องและช่วยเหลือหุ่นยนต์ เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาพวกเราไปส่งในที่ปลอดภัยเอง เดินตามมาให้ดีๆก็แล้วกัน พวกเรามุ่งหน้าไปยังสะพานที่จะพาพวกเราออกไปจากหุบเขานี้ได้ ลงไปยังดินแดนสีเขียวขจี แสนอุดมสมบูรณ์ที่ถูกปกครองโดยกลุ่มชาติศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความหวังเล็กๆว่าจะมีอาหารสักเล็กน้อย รอพวกเราอยู่ด้านล่าง แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พวกเราถูกซุ่มโจมตี บริเวณก่อนถึงสะพาน ไม่มีใครมีกำลังเหลือพอที่จะต่อกรกับหน่วยลาดตระเวนเป็นสิบสิบคนได้ แต่ว่าฮิว ฮิวหุ่นยนต์ผู้เสียสละ บอกกับกลุ่มพวกเราว่า เขาจะดึงความสนใจให้เอง ซ่อนตัวให้ดีๆ ฮิววิ่งข้ามสะพานไปด้วยความเร็วสูงสุด เท่าที่ขาจักรกลของเขาจะพาไปได้ ทิ้งพวกเราสี่คนไว้ข้างหลังอย่างงงๆ ซึ่งแผนของฮิวก็ได้ผลพวกชาติศักดิ์สิทธิ์มันมีความเชื่อที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานว่า หุ่นยนต์คือบ่อกเกิดของหายนะทั้งปวงบนโลกใบนี้ ถ้าพบเห็นเมื่อใดก็ให้ทำลายทิ้งซะ ซึ่งเทียบกับทาสหลบหนีโง่ๆสี่คนไม่ติด พวกเราก็โล่งอก เพราะไม่มีใครเหลือมาจับเรากลับเข้ากรง หลังจากเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง พวกเราเดินข้ามสะพานไปยังทิศทางที่ฮิววิ่งลากพวกชาติศักดิ์สิทธิ์ไป ก็พบเขากำลังนอนรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ข้างทาง หลังจากที่หลบกลุ่มพ่อค้าเดินผ่านทางไป พวกเราก็ข้ามถนนไปหาฮิว เพื่อวางแผนกันว่าจะไปในเส้นทางไหนต่อดี แต่ยังไม่ทันได้วางแผนอะไร เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ก็มีกลุ่มโจรหิวโหย เดินมาขอส่วนแบ่งอาหารจากพวกเรา ซึ่งพวกเราก็ไม่มีอะไรจะให้ เอาไงดีละเต้ ต่อให้ฮิวเขามีดาบพอสู้ได้ พวกเราก็ต้องโดนลูกหลงไปด้วยแน่ๆเลย
เปิดตาดูให้ดีซะก่อนไอ้พวกนี้นะมีแต่อาวุธระยะใกล้ รู้ไหมว่าที่ไหนที่อาวุธพวกนี้มันจะใช้ไม่ได้ผล <laughs> ดูซะก่อน ไอ้พวกโจรกระจอกไม่มีปัญญาเทียบเท่ากับความชาญฉลาดของชาวเผ่าแมลงอย่างฉันได้หรอกนะ งานนี้เราปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเลยนะจะบอกให้
นี่สินะ สติปัญญาการคิดนอกกรอบของเผ่าแมลงอย่างเต้สะเก็ดไฟ และแล้วพวกโจรหิวโหยก็เดินจากไป ปล่อยกลุ่มทาสหลบหนี ให้เดินทางต่อไปได้ อย่างสบายใจ ฮิวอธิบายว่าเขตพื้นที่ลุ่มแม่น้ำนี้ เป็นของพวกชาติศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด หากมองหาดูไม่นานก็จะพบฟาร์มที่เต็มไปด้วยอาหารแน่ๆ ซึ่งก็จริงตามที่ฮิวบอก เราพบแหล่งเพาะปลูกของพวกชาติศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถ้ารอตกกลางคืน เราอาจจะส่งคนเข้าไปขโมยอาหารสักคนหนึ่ง แต่ไม่ทันไร พวกเราที่กำลังปักหลักรอเวลาตกกลางคืน ก็พบว่ามีกองทหารกองหนึ่งกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางที่เรากำลังซุ่มอยู่ ไม่อยู่แล้ว ไอ้เสือถอย ความล้มเหลว นั้นมันช่างหาได้ง่ายจริงๆ ในการเดินทางของกลุ่มผม แต่ฮิวก็บอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ หากเดินผ่านทะเลทรายนี้ ลงใต้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงสถานที่ปลอดภัย ที่ที่ไม่มีกลุ่มชาติศักดิ์สิทธิ์ไปปักหลักอยู่ ขอให้กัดฟันอดทนอีกนิด หลังจากนั้นไม่นาน กลุ่มห้าสหายสังเกตเห็นกลุ่มโจรหิวโหยในทะเลทราย เลยค่อยๆระวังตัว เดินหลบหลีกออกจากถนนหลัก รักษาระยะห่างจากกลุ่มโจรขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาโจมตีได้ทุกเมื่อ แต่ที่เขาว่ากันว่า ความประมาทนำไปสู่ความชิบหาย ระยะห่างที่เว้นไว้จากพวกโจรมันไม่มากพอ กลุ่มโจรที่กลัวว่าจะหันมาเจอ ก็หันมาเจอเข้าจริงๆ ทุกคนหนีเอาตัวรอด ฮิวผู้เสียสละหวังจะพึ่งแผนการเดิมที่ใช้กับกลุ่มชาติศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าจะใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าโจรกลุ่มนี้อยากได้แต่อาหารเท่านั้น ไม่ได้มีความเชื่องมงายเรื่องหุ่นยนต์เลย แล้วไอ้หุ่นยนต์ที่มันไม่ต้องกินข้าวกินน้ำเลยด้วยซ้ำ จะไปวิ่งไล่ตามมันทำไมวะ และแล้วก็เหลือเพียงฮิวที่จะยืนหยัดต่อสู้ ทุกคนได้ลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อย ฮิวที่กำลังวิ่งหนีได้อยู่สักพักหนึ่งก็หยุดวิ่ง เขาหันหลังไป และบอกเหตุผลที่ทำไมเขาต้องวิ่งออกมาไกลๆ ถ้าพวกแกไม่คิดจะรามือ ฉันก็ขอเอาจริงแล้วนะ สภาพทุกคนในตอนนี้ บาดเจ็บสาหัสกันหมด ไม่มีใครสามารถตื่นแล้วลุกขึ้นมาเองได้ ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะต้องตายกันหมดเป็นแน่ ฮิวหุ่นยนต์เพื่อนรัก สามารถแบกได้แค่เพียงทีละหนึ่งคนเท่านั้น จึงเลือกที่จะไปแบกเสพขึ้นมา เพราะว่าค่าความหิวของเขาเหลือน้อยที่สุด ไม่ใช่เพราะตัวละครนี้เป็นตัวแทนผมเลยนะครับ เข้าใจไว้ด้วย ซึ่งเป้าหมายต่อไปของฮิวก็คือต้องรีบหาอาหารใส่ปากเสพ และหาเครื่องปฐมพยาบาลให้กับทั้งกลุ่มโดยด่วนที่สุด ฮิววิ่งแบกเสพมาจนถึงเขตแดนที่มีชื่อว่าเวน เวนเป็นป่าดิบชื้นที่มีฝนสีเลือดตกลงมาไม่หยุด ในเขตเขตนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของชาวเผ่าแมลงแบบเดียวกับเต้สะเก็ดไฟ ไหนดูหน่อยซิว่าอารยธรรมจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว อืม มีกระท่อมอยู่ สามสี่ หลัง สุดยอด กระท่อมแรกที่ฮิวเดินเข้าไป มีชาวเผ่าแมลงนั่งนั่งนอนนอนอยู่เต็มไปหมด แต่ในกระท่อมนี้มีของที่จะเอาไปช่วยคนในกลุ่มได้ เขาเลยต้องคว้าเอาไว้ ฮิวกระซิบบอกคนรอบๆดังๆในใจว่า ขอข้าวกับเหล้าลำไปหน่อยนะ ไม่มีใครว่าอะไร เขาจึงวางเสพลง เข้าโหมดย่องเบา รอจังหวะที่จะไม่มีใครเห็น แล้วหยิบของสองอย่างนี้ขึ้นมา ก่อนจะเดินออกจากกระท่อมไป ฮิวหยิบเสพที่โดนเอามาทิ้งนอกกระท่อมขึ้นมา เขาเอาข้าวให้เสพกิน แล้วเดินต่อไปยังกระท่อมที่สอง กระท่อมนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์หุ่นยนต์ ซึ่งหลังจากที่ฟังเจ้าของร้านบ่นอยู่นาน จึงขอดูของในร้าน พบว่าไม่มีอะไรที่จะเอาไปช่วยเพื่อนได้เลย ผ้าพันแผลก็ไม่มีขาย จึงได้เดินออกจากร้านไป กระท่อมที่สามที่ฮิวกับเสพเดินเข้าไปนั้น เป็นร้านขายของชำ ซึ่งก็มีของทุกอย่างสำหรับเอาไว้ช่วยเหลือนักเดินทางอย่างห้าสหายกลุ่มนี้ ฮิวตะโกนถามคนในร้านดังๆในใจ ว่าขอของให้เพื่อนหน่อยนะ ก่อนจะหยิบอาหารใส่กระเป๋าอีกชิ้นแบบไม่มีใครเห็น แล้วก็เดินไปถาม คนขายว่า ร้านนี้มีอะไรขายบ้าง พอเปิดของมาก็พบ ชุดปฐมพยาบาลมันโชว์หราอยู่แล้ว แต่ฮิวก็ไม่สามารถซื้อได้ เพราะว่าเงินในกระเป๋าไม่มีเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วเหล้ารำที่ขอคนแถวนั้นมาก็ไม่สามารถขายได้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันเขียนบอกว่าโอกาสขายสำเร็จมีเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อุตส่าห์ขอเจ้าของไปแล้วแท้ๆนะ ช่างมัน ถ้าอยากจะขายเหล้ารำขวดนี้ ก็ต้องเอาไปขายที่เมืองอื่น ฮิววิ่งแบกเสพ ออกจากร้านไป พอรู้ว่าใกล้หมดเวลาแล้ว คนในกลุ่มน่าจะใกล้ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ไม่มีเวลามาไล่ขโมยของทีละชิ้นแล้ว แต่ชาวเผ่าแมลงเจ้าของร้าน ก็ดันทุลังตามมาตื้อไม่หยุด
จะรีบไปไหนมาซื้อของกันก่อนสิผมรับซื้อของจากคุณด้วยนะมนุษย์ไม่นะ จะหนีกันทำไมเรา ผมวิ่งเร็วเพื่อช่วยให้คุณได้ค้าขายกับเผ่ามาแรงนะ คุณจะวิ่งไปไหนกันเนี่ย อย่าหนีจากร้านเราไปเลย ร้านนี้ทำเพื่อผลประโยชน์ของเผ่าแมลงนะอย่าหนีสิ รอก่อนกลับมาซื้อของกันก่อน ไม่ให้หนีไปจากร้านได้หรอกนะ คุณชนะรอบนี้คุณหุ่นยนต์แต่คุณจะกลับมาแน่
เผ่าแมลงจะพิลึกแบบนี้ทุกคนไหมนะ เสพนึกถึงเต้สะเก็ดไฟ ก่อนจะสลบไปอีกรอบจากอาการขาดสารอาหาร เสพถูกหามเข้าไปยังบาร์เล็กๆ ใกล้กับเมืองเดอะฮับ ซึ่งฮิวบอกว่าที่นี่เป็นที่กบดานสำหรับกลุ่มคนแบบเสพ ในแผนที่มันเขียนว่าเป็นฐานของกลุ่มต่อต้าน แต่เสพก็ไม่เข้าใจว่าต่อต้านอะไร ก่อนที่ฮิวจะเดินไปขายเหล้ารำ แล้วซื้อผ้าพันแผลมาอีกสามม้วน หุ่นยนต์ใจบุญโยนเสพไว้บนเตียง ก่อนจะวิ่งออกไปช่วยอีกสามคนที่เหลือ ฮิวกำผ้าพันแผลในมือ วิ่งพุ่งออกไปราวกับสายลม คนในกลุ่มอาการเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เวลาใกล้จะหมดแล้ว อย่าเพิ่งตายกันนะทุกคน การช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ทุกคนพ้นขีดอันตรายจากผ้าพันแผลที่ฮิวซื้อมาให้ หลังจากนี้เขาก็ค่อยๆหามอดีตทาสสังกัดชาติศักดิ์สิทธิ์ กลับไปยังแหล่งกบดานทีละคนจนครบ ระหว่างทางที่ฮิวกำลังเดินกลับไปช่วยกลุ่มทาสหลบหนีที่เหลือ เขาต้องเดินผ่านเมืองที่ชื่อว่าสแต็ก เมืองสแต็กเป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยกลุ่มชาติศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มคนที่ไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกับเขาได้ เอาเถอะ ตอนนี้ขอช่วยคนก่อน เรื่องทำร้ายคนเนี่ย ค่อยว่ากัน แต่เนื่องจากเตียงมีแค่สามเตียง เต้จึงขอลงมานั่งเล่นข้างล่าง รอทุกคนฟื้นฟูร่างกายเสร็จ แล้วค่อยมาคิดว่าจะเอายังไงกันต่อ กับชีวิตอันแสนยากลำบากนี้ เฮ้ยไอ้แมลง มาในร้านก็ซื้ออะไรหน่อยสิวะ